คือวิธีกรรมในการทำมนุษย์ คนทำเป็นว่าลุย คนต่างไล่ตาอยู่ไม้ตาเดียวย่องย่องขึ้นดังแล้วย่องย่อง บ่ติดเองเองเอง ตาเนี่ย คนตาอยู่ที่อบกว้าง ตากว้างแล้วนั่ง ตา อยู่ที่ขอบดาน คน ไม่เหมือนกัน บางที บ่สู้ไม่ใจร้อยไรนี่ใช่ พอได้ แรงออกก็ตึงวิ่งมาตึงจูบก็ จูบข้างหน้าที่ วิ่งมาตึงเย้าๆก็ก็ก๊อกเรา เหนื่อยตายโอ่งบ่รู้ พูดหยัดแม่เลยพูดแบบนั้น อันผู้หน้าว่าพอกูจะรู้อะไร ทำเต้าไรวัวกับวัวกับนั่นไม่ใช่วัวเคย หรือว่า ลุงตุยพอมึงหยัดหน้ามาในปูนแต่ทำเต้าไรหยัดแม่ว่ามาพอกูกินข้าวอีก กะลุดกันเลยกะลุดกันเลย เนี่ยนี่ก็คนเราช่วยกันทำดี นะ ดีว่าแย่งกันดีถ้าแย่งกันดีนะวิจารณ์มึงวิจารณ์กูเพื่อนก็รู้ว่าพอมึงอย่ารู้ถึงพอเพื่อนก็รู้ว่าพอกูหยัดมาไหนพูดแต่ถ้าเราช่วยทำดีเราปิดกันล่ะอย่าไอ้ปิดแล้วไม่ดีว่า ไอ้นี่ก็เหมือน ฮะอินุชรี มันรักลูกมัน กูเว้นด้วยกับมันนั่น เด็กมันนี่เกิดใหม่ อู้แว่งปากปริ้นก็ทำใจมันเด็กแอมเกิดมาแอมเกิดมาละ ถ้ามันเกิดมา กูจะต้องถูกควองควองกับควอง พระตันว่ากัมมุนาวัตตาติโลโกทัดโลกยอมเป็นไปตามกรรมกรรมนี้คืนการอาการกระทำถ้าทำดีก็กรรมดีถ้าทำชั่วก็กรรมชั่ว อ่าน มันตามมาเอง ท่านครับท่านเขียนจดหมายนะครับผมจัดการเอง เออ ท่านเขียนจดหมายนะครับ เรียบร้อย นี่นำจดหมายนี้ไปให้กับท่านเจ้าคุณ อ๋อเขียนจดหมายรายงาน ท่านเจ้าคุณ เรียบร้อยครับท่าน ไอ้อ้อย เขียนจดหมายรายงานท่านเจ้าคุณให้สมุน ตามไปกาจัดราตรง เด็กวันซื่นปากไม่สิ้นกินน้ำนม คิดลูบคมกำนันเสือเลือระงา ตันกองเต็ง นำจดหมายไปรายงาน เลื่อนนงแกรนนุจรี เอ้ยสาวเอ้ย จีนักหน้าฮือนักหน้าน้อยใจก็กองไม่ได้ละนู ว่านักหน้าน้อยใจก็กองไม่ได้ คิดจะกาลูกผัวไม่กลัวกรรม โอ้ลูกแม่กำแต่แต่ แม่ต้องตายนะลูกนะ จะให้ข้าลูกได้ใจ แม่ป้าพ่อลุงอาไม่อิ่มน้ำ จะถูกพิษอย่างไร หนูไม่ทำ แม่เกิดมามีกรรมทำอย่างไร โอ้แหวงพี่ขนาดนี้พี่รู้ไหมนะพี่นะ ว่าศัตรู แล้วตามทำลาย ให้ตัดใจ ได้แต่ตุกกับรอง มนมองใจแล้วนายไอ้เดินปันนา ตามหาใจ แล้วนายไอ้เดินปันนา ตามหาใจ พี่เวง พ่อจะโกรธพ่อจะโทษพ่อจะด่าพ่อจะฆ่าพ่อจะดี นุจรีเป็นเมียพี่แล้ว พี่เวงอะ ลูกในท้องก็เรา รีจะไม่ทำลายอย่างเด็ดขาด จะขอร้องสักเท่าใด จะขอร้องเท่าใด แต่พอไม่ยอมวางใจรันทดหมดหวัง ไม่สมดังมุ่งหมาย ไม่สมดังมุ่งหมาย ฉันจะทำอย่างไร ยังกลุ้มใจไม่ไหว จะกลุ้มใจไม่ไหว รักพี่เวงมากมาย น้องยอมตายง่ายเลย น้องยอมตายได้เลย พอจะโกรธโทษได้ พอจะฆ่าจะตี พอบังคับนุจรี ช่วยคิดตีอะไร ช่วยคิดตีอะไร จะฆ่าลูกในใจ ฉันทำไม่ได้เลย ให้ตามแค่คู่ใจ ทำไม่ได้เลยนุจรี ทำไม่ได้เลยนุจรี พี่เวงพี่อยู่ไหน น้องจะไปบอกเขา ไปบอกเรื่องบอกราว ให้ใจบ่าวหลบหนี ให้ใจบ่าวหลบหนี คิดไม่ลงปลองไม่ตก ในหัวอกนุจรี นึกบิดาในครานี้ นุจรีกลุ่มใจ นุจรีกลุ่มใจ กับคุณพ่อก็สงสาร พระคุณตาเลือไหล จะไงแค่ลูกได้ใจ หนูทำได้อย่างไร หนูทำได้อย่างไร ก็ได้แต่ภาวนา ให้ปัจเจดาปลอดภัย โอจะตั้งใหญ่นุจารีนะน้อง ออกกล่าวไปที่เจ้าคุณ อตั้งใหญ่นุจารีจะกล่าวไปที่เจ้าคุณ พอถึงแกง ลานั่งลงไกลไว้วันตา มาถึงไก่งางลานังไกลไว้วันตา พวกผมมาไงช่วยเหลือ และเกือนุน เป็นลูกน้องกำนันเสือที่เจือจุน ผมสมุนเจ้านายชายไงมาท่านเจ้าคุณครับผมตันคลองเตง มือปืน ของกำนันเสือ อันนะครับผมนายนุ่ยลูกน้องก็ให้ตันคลองเตงมือปืนกำนันเสือ ทีนี้ไอ้เด็กข้างล่างนี่คือเด็กกิ้วเกือกอย่าแตดแม่มึงเลย กับกูเด็กกิ้วเกือกอันนี้ครับ อย่าไปกว้างบางทีมันก็เล่งมีเหตุผลบางทีมันกัดกัดกับเราไม่รู้ใจนี่แรงยาไอ้มานี้ นะครับ มันจดหมายอะไรก็อ่านดูสิครับโอ้มันจดหมาย ใช่ เรียนท่านเจ้าคุณที่นับถือ ผมได้ข่าวว่า เชเวงมาเป็นผู้จัดการโรงเลื่อยของท่าน มันเคยทำงานอยู่กับผมนะ ไอเด็กคนนี้มันอัปรีที่สุด เมื่อมันมีโอกาสมันเข้าไปปลุกปล้ำนุชรีที่ในห้องนอน แต่ยังโชคดีที่พวกเรานั้นมาเจอมาทันเหตุการณ์ นะ และมันหนีไปได้ นุชรีได้คว้าความหวังไว้กับจดหมายฉบับนี้ว่าถ้าหากว่าท่านเจ้าคุณจะแต่งงานกับนุชรี ขอให้ท่านนั้นช่วยอนุเคราะห์ ส่ง ไอ้เวงให้กับตันกรองเตงนายนุ้ยและนายเท่ง ลากคอมายิงที่หน้าโรงเลื่อย ต่อหน้าคนงาน จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง กำนันเสือ โอ้ ไอ้เวงมันบัดซบถึงขนาดนั้นครับมันบัดซบครับผมตามมาทันด้วยฮะฮะเนี่ยกับผมจัดเอาได้ที่กันเหรอมันออกได้โอ้ยัดแม่มนี่ อะไรไม่มาด้วยกันเนี่ยมาด้วยกันแต่มันเปรตไปนะมันบางทีมันก็เอาไปต้องแห้งบางทีมันก็เอาพี่จัดไปเอาพี่โอ้ ตบตายเลยกับกูเอาพี่ไอ้เปรตวะ มาด้วยกันทำไมต้องขัดใจกันด้วยมันแบบนั้นมันเปรตนี่มันไม่รู้เรื่องนี่ อย่าไปตามมันนะครับ ไอ้เว้งมนุบาตใช่ อนุญาตให้ผมนะครับ ผมจะยิงคอไอ้ยิงหัวมันเองนะพอยิงหัวตายแล้วผมเช็ดก้อนี่เดี๋ยว พอตันจากคุณอนุญาตผมจะปลูดไปติดโตผู้จัดการละลากข้อหมายไหนหัวยิงทันทีเลย เอาเถอะนะ การอนุญาตมันไม่ยากหรอก แต่ตันอย่าลืมนะการฆ่าคนนั้นมันผิดกฎหมายการฆ่าคนมันต้องแนบเนียนนะต้องรอบคอบ แล้วมันฆ่าวิธีไหนฮะเอาเถอะ เราจะวางแผนให้เอง เย็นนี้ ให้ตัน นำพวกพวกไปดักยิงมันที่ กองไม้ ทางเข้าบ้านกำนันเสือตำบลเสือร้อง แล้วจะได้ยิง เข้าใจไหม เรียบร้อยผมลาแล้วครับ อันถ้าปนันผมกันล่าแล้วครับ นะ ไปเถอะเอา เรียบร้อยแล้วผมจัดการเองมันเลยนะ พวกเดียวเหรอพวกเดียวกันครับแต่ว่ามัน ผมจัดการเองแหละ วางแผนการแม่นยำว่าทำได้ จะทำลายชีวิต ให้มันปิดสังกา มันดูถูกเหยียบจมูกคนชรา ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเสื้อแกแน่เพียงใด ก็เรียกชาเวงกับเพื่อนใจให้มาพบ เออชาเวง ชาเวงเอ้ย ครับท่านเจ้าคุณ เรียกชาวเวงกับเพื่อนใจง่ายมาพบจะปรารภ เรื่องอะไรควังและตั้งเงื่อนไข เราแต่ตนจนปลายก้าวใจง่ายเธอไปที่บ้านท่านกำนันเออดีชาวเวง เรามีงานเบาๆไว้ทำมะ อะไรล่ะครับบอกมาเลยครับท่าน จะให้ชเวงนั้นไปบ้านของกำนันเสือเอ้าบ้านกำนันเสือใช่ เอาเงินสดไว้กำนันเอาท่านเจ้าคุณ ท่านเป็นหนี้กำนันเสือหรือก็เป็นแล้วสิ มันจะเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้ว ให้นำเงินสดไปกำนันเสือ ใช่ ท่านวางใจผมขนาดนั้นเหรอก็วางใจแล้วที่ถ้าหากว่าเงินท่านสูญหายล่ะ ไม่เป็นไรเราไม่กลัวหรอกยังไงก็เรวัตเป็นผู้รับผิดชอบ เข้าใจไหม แล้วเป็นเพื่อนเตือนไม่โอนค่าบัญชีครับทุกวันก็กดปริงปลังปริงปลังใหญ่ฮะ อย่าเรื่องมากเลยข้าทำไม่เป็นหรอก เป็นกำนันโอนเงินไม่เป็น แต่ว่าลุยไปคนโอนเงินไม่เป็นเนี่ย นะนำไปแต่เงินสดดีกว่า แล้วถ้าสมมติว่า โจรปล้นนะครับ โจรปล้นเลย <laughs> ให้ไปเลยไม่ต้องต่อสู้โอ้ย บอกว่าเงินนี่เงินกำนันเสือ เพราะโจรในแวกนี้เป็นเด็กกำนันเสือทั้งนั้นเอาอันเลยเว้ยที่โจรไม่เม็ดมีคนเลี้ยงอยู่กัน อยู่ปนันเอง และทุกอย่างจะเรียบร้อย นะ ครับถ้างั้นพ่อตกลงครับ ผมจะนำเงินสดไปให้ วันนี้เลยนะ นี่ อันบำลาแล้ว